เบิ่งเอาเบิ่งเอาผลงาน พอได้กินเช้าพี่น้องเอ้ยนี่ คำบ่ใส่มองแล้วบ่มีอาหารกิน ทักทายสบายดียามเช้าๆตอนนี้กำลัง ไปกูมองพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันว่า จะถึกหรือบ่ถึกมองเฮาก็ได้ โดนแล้วบ่ได้ออกป่า โดนนำกันเนาะ สิได้หรือบ่ปลาก็ได้พี่น้องเอ้ย คืนนี้ไปกาดหนูก็บ่ได้จักโตเลย
บ่ได้จะโตเลยเชียว
กูด่างทวิต ปลาบ่ บ่ได้จักโต พอดไก่คันทางเทิง
เหนื่อยชัดเหนื่อยสุด
ช่วงนี้บ่มีปลา
ปลาตัวเลือวะตัวนี้มันคือปลานี่ ปลาอะไรเกอร์บ่
แหน่ถือได้ตัวนึง
ปลาเกอร์
ปลาอีไทย
ปลามันกว่า
จบสิ้นลงไป ด่างทีหนึ่ง มองปิว ได้ปลาที่ห้าโต บ่คือชุดก่อนชุดก่อนปอดโตปลาหลายเลย ชุดนี้ปลาบ่ค่อยอยากออกปานใด บรรยากาศยามเช้าๆ แถวแคมป์เซ
ตากำพูดดูอยู่ผู้ นี่ละนี่
ด่างตอนที่เป็นเออ เออเออ ไปแต่หาโต เริ่มภารกิจยามมอง ดำน้ำดำในแต่เช้า
โอ้ยเป็นขนาดนั้น นั่นก็ เฮ้ย มองนี่ออมันเนี่ยหมดจากไหน มองไหน มองหลังจากนี้ก็จึงว่า
ตรุมติมตรุมติม กระถือกลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ถือกลายอยู่ได้ ตาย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  ผลงานก็ว่าธรรมดาได้นี่เห็นว่าบ่หลายกะ อีกสองดังเบิดแล้วเบิดก็ เก็บเครื่องเก็บของเมื่อบัดนี้ เมื่อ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  ปะตองปะตอง
ถูกมากระสัว ต้องอินตลาด
มองเกาะเลย ดำน้ำแต่เช้า
เอ้ยกำมันไหนกระตอตา เราขบูดเนี่ยกล้ำกระลวงเต เต เต
มองเกาะลายเลยพี่น้อง
แต่ก่อนนะ มันนำเมื่อกี้เลยบูดอันนี้
ตอนนี้หาก็แล้วยามมอง มองกูมองแล้ว กูมองแล้วแล้ว ปิดป่าแล้วบัดนี้ ปิดป่าปิดป่า ใส่เลย มองตัวเรือได้ เกาะไปเกาะมาเอาแล้ว มันนึกได้
เปีย มันเปียให้ลือแล้วก็ทัดไปถึง ก็ น่ามาที่ได้เนี่ยเนี่ย ระแต่พันหนึ่งthôi ngoại nị hơn buồn ấy mà cái vậy bờn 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 trụ bờn nhà nó sợ ruộng của thì là pha đỡ đấy ruộng đấy rồi cha có nó có ruộng đấy Bơn Đang.
ปิดป่าแล้วบัดนี้ โอ้ ผลงานมันนี่พี่น้องเอ้ยนี่
ผลงาน
ได้แต่ชำนี้ล่ะ พอได้กินเช้าก็พอแล้ว หลังจากปิดป่าแล้วก็เฮาสิไปเก็บเครื่องเก็บของ เดินทางกลับบ้าน เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ หลังจากนอนป่าคืนหนึ่ง มื้อนี้เฮาก็ฟ้าวเมื่อ เพราะว่าทีมงานคาเวียก กินข้าวอยู่เฮือนบ่ได้กินข้าวอยู่ป่าบัดนี้ เมื่อคืนคืนนี้นอนหลับสบาย นี่ พากันนอนอยู่สาดสองคน ทางข้างมีไฟ นอนแบบ บ่ใส่ผ้าห่ม บ่นุ่งเสื้อซ้ำ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านกลับซ่อง กลับบ้านกลับซ่องกลับบ้านกลับซ่อง
ได้ทุกคนอีกเจ้ามา อันนั้นนะ
บ่นะ บ่เปียกง่ายหรอก อืม บัดนี้แหละ เบาๆหนึ่ง ประกอบจักร
Tươi chị dậy đâu chạy đây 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 đâu đang nong ai đi được nha đâu hello.
ถึงฝั่งถึงฝั่งถึงฝั่งแล้ว อ่าเก็บเครื่องเก็บของฮอดฝั่ง โอ้
Bây giờ chú mong của tao này sao?
ย ตอนนี้เท่าไหร่
Ayo. Aman đi chơi anh ấy. Mua cái gì cái nạ chị, đi. Mua cái vấn đề chị, nạ bố.
มั่ง
Kamu nong muang lagi. Kerak mong đi thì. Cái cái cha.
ถ้าเราแบ่งปันปลาก่อน ก่อนสิมื้อ เบิ่งเอาเบิ่งเอาผลงาน พอได้กินเช้าพี่น้องเอ้ยนี่ คำบ่ใส่มองแล้วบ่มีอาหารกิน เราบ่จำเป็นต้องซื้อนี่คันว่าดุแล้ว เห็นบ่เห็นบ่ได้กินแล้วนี่ โอ้ โอเคคลิปวิดีโอนี้ก็จบตรงนี้ก่อนพี่น้องเลยจะเดินทางเมือบ้านแหละเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าเนาะต่อไปคลิปนี้ก็ขอขอบใจที่ติดตามรับชมไปก่อนบาย